สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ วันนี้ได้แจ่วกุ้งค่ะพี่น้องตำแจ่วกุ้งใส่บักกอกเด้อค่ะเด้อมานี่ พอบักกอกสุก คืออยากค่ะตำเหนียวเหนียวพี่น้อง มามาค่ะตำแจ่วกุ้ง อืม แซ่บ อือหือ หอมแดงอืม ได้บักลิ้นฟ้านำเด้อพี่น้อง อือหือ อยากกินโดนเหรอ เพื่อสิหาได้ค่ะ อืม แซ่บ ผักมีผักชีแล้วก็ แร่เด็ด มะระขี้นกหอมแดง บักลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้าคนกรุงเทพคนภาคกลางเรียก ไอ้เพกาด้วยค่ะ อืม แซ่บมาก ตำใส่บักกอกแซ่บแซ่บ อืม อืม ปลาขาวหน่อย ปลาซิว มันเป็นปลาขาวปลาซิว อืม ปลาซิวปลาสอยบ่เพิ่นเอิ้น ปลาสร้อยเนาะค่ะเนาะ อืม หอมแดง อืม เข้ากันครับ อืม แซ่บมาก อืม ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแสบค่ะพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ